ด่วนอัปเดตเส้นทางพายุจ่ามีล่าสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สับขาหลอกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กลับมาพบกันกับรุตสิทธิคนจน ก่อนที่เราจะไปดูเส้นทางของพายุจากการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ประจำวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม ลักษณะอากาศตลอดทั้งวันวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมทางอีสานตอนบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนต่อไป และรวมถึงก็จะค่อยๆซึมๆมาปกคลุมทางถึงอีสานตอนล่างกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในขณะที่แนวร่องมรสุมนะครับพาดผ่านอยู่บริเวณทางภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนและทางภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับ กับจะมีลมแรงในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณทางภาคเหนือได้การกระจายตัวบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็อาจจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งทางภาคกลางและทางภาคใต้ตอนบนต่อไป ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะในช่วงนี้มีอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับพายุโซนร้อนจามีนะครับขณะนี้ปกคลุมอยู่ทางบริเวณด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึงประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับก็ขอให้ผู้ที่มีแผนการเดินทางไปแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับโปรดตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงนี้คาดการณ์ฝนในแต่ละภาควันนี้นะครับบริเวณทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากและทางจังหวัดสุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นช่วงตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสลมค่อนข้างแรงโดยฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากคือทางจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและทางจังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีทางราชบุรี นครปฐมและทางสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยองจันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และจังหวัดพังงาครับ ทางกรุงเทพและก็ปริมณฑลช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และจะเน้นตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดเป็นต้นไป จากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมทางภาคเหนือตอนบน ทางภาคอีสานและก็ทางทะเลจีนใต้ ซึ่งในขณะที่แนวร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงไปพาดผ่านอยู่ทางภาคใต้ตอนกลางนะครับ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งทางภาคใต้ โดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทย มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับพายุโซนร้อนจามีบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้กับชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักในทางภาคกลาง ทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทย มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในช่วงนี้นะครับสภาพอากาศในประเทศไทยค่อนข้างแปรปรวนนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ก็เนื่องมาจากว่ามีพายุนะครับก่อตัวขึ้นจำนวนหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีความกดอากาศต่ำก่อตัวนะครับ ณ จากการอัปเดตปัจจุบันวันนี้นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมมีความกดอากาศต่ำด้วยกันจำนวน สาม ลูกนะครับ อยู่ในอ่าวเบงกอลหนึ่งลูก และอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก สอง ลูกนะครับ มีพายุโซนร้อนจามี หนึ่ง ลูก รวมกันทั้งหมดวันนี้ สี่ ลูกนะครับ จึงทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยค่อนข้างแปรปรวนเนื่องมาจากว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็มีมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ซึมๆมาจากประเทศจีนแล้วนะครับ มาจากลมเหนือนั่นเองนะครับ ก็เริ่มเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันนี้แล้วนะครับ ตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ได้คาดการณ์ว่า ก็จะซึมมาปกคลุมทางภาคเหนือต่อไปแล้วก็จะซึมได้ถึงทางภาคอีสานตอนล่างกันเลยทีเดียวนะครับก็เตรียมรับลมหนาวกันได้เลยแต่เนื่องจากว่ามีพายุโซนร้อนจามีที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางชายฝั่งของประเทศเวียดนามจะส่งผลทำให้นะครับพายุจามีลูกนี้จะต้านกันกับมวลอากาศเย็นจะส่งผลทำให้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวนนั่นเองเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักปานกลางทั้งหมดนะครับค่าปริมาณของน้ำอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับบริเวณทางภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรปราการราชบุรีภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรจากนั้นเรามาอัปเดตเส้นทางของพายุจามีล่าสุดตามแบบจำลองกันบ้างนะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับเราจะขึ้นไปดูในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันพุธนะครับก็คือช่วงกลางดึกคืนนี้พายุโซนร้อนจามีนะครับที่อยู่ทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็กำลังเคลื่อนตัวพาดผ่านแถวทางหัวเกาะลูซอนหรือว่าทางตอนบนของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับกำลังจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ซึ่งในขณะที่สภาพอากาศในประเทศไทยมีมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับได้แผ่ลงมาปกคลุมโดยเราสามารถสังเกตได้จากเส้นไอโซบาร์ตั้งแต่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบหก นะครับก็ได้เคลื่อนตัวมาปกคลุมในประเทศไทยนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เราทราบก็คือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาในขณะที่การกระจายตัวของความชื้นนะครับหรือว่ากลุ่มฝนตามที่แบบจำลองได้อัปเดตนะครับพื้นที่เสี่ยงก็คือทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับแถวตั้งแต่ทางปัวนะครับทางเทศบาลเมืองน่านแถวงาวสองจังหวัดแพร่บ้านโอยจังหวัดอุตรดิตถ์ทางว่านสวนนะครับแล้วก็ทางพิษณุโลกพิจิตรทางอ่าเพชรบูรณ์นะครับลมสักก็มีโอกาสจะเจอฝนตกหนักนะครับทางหนองบัวทางวิเชียรนครสวรรค์ก็คือทางภาคกลางตอนบนเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัวในบางพื้นที่นะครับทางนครสวรรค์อุทัยธานีทางวงเวียนสระแก้วลพบุรีนะครับทางสิงห์บุรีอ่างทองและก็อาจจะถึงพระนครศรีอยุธยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเน้นทางด้านตะวันตกแต่เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะตั้งแต่ทางจังหวัดเลยก็มีโอกาสนะครับทางชัยภูมิโคราชแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนทางภาคใต้การก่อตัวของฝนในช่วงกลางดึกคืนนี้น้อยลงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแถวทางชุมพรนะครับทางสุราษฎร์หรือทางนครศรีธรรมราชพัทลุงได้ในช่วงกลางดึกนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุนะครับที่ใกล้ไทยมีจำนวนสองลูกนะก็คือลูกทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่อนๆไปทางพายุดีเปรสชันที่ปกคลุมแถวทางอ่าวเบงกอลตอนบนนะครับซึ่งก็ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสภาพอากาศในประเทศไทยของบ้านเราแล้วนะครับ ก็แจ้งมาเพื่อให้ทราบ ส่วนลูกทางด้านขวานะครับที่กำลังจะเคลื่อนตัวพาดผ่านทางหัวเกาะลูซอนลงทะเลจีนใต้นะครับ จากการอัปเดตล่าสุดในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จากการอัปเดตตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ก็จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับชายฝั่งหรือว่าชานฝั่งของทางประเทศเวียดนาม บริเวณทางตอนกลาง จากนั้นประมาณช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมจนถึงช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคม เส้นทางของพายุโซนร้อนจามีก็จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ หรือก็คือจะยูเทิร์นม้วนกลับไปที่เก่านะครับ แถวบริเวณทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไต้หวันนะครับ จากนั้นช่วงวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ก็จะม้วนตัวกลับมาอีกนะครับ อยู่แถวบริเวณทางทะเลจีนใต้ช่วงตอนกลาง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่แอดมินได้พาดหน้าปกคลิปว่าเส้นทางพายุโซนร้อนจามีสับขาหลอกนะครับ ยังคงต้องติดตามเส้นทางจากการอัปเดตล่าสุดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แอดมินเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ ในช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ เราต้องมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ที่คาดว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ